ครีมหน้าขาวอันตรายกว่าที่เราคิด ข้อควรระวังควรเช็คก่อนใช้ หนึ่ง มีเครื่องหมาย อย.ไหม ถูกตามหลักอนามัยหรือเปล่า สอง ราคาถูกหรือแพงเกินกว่าสรรพคุณที่กำหนดมาให้หรือไม่ สาม ไม่มียี่ห้อ ไม่มีฉลาก แบบนี้อันตราย สี่ สารที่ อย.สั่งห้ามถูกนำมาผสมไหม แล้วจะเป็นอันตรายต่อเราหรือเปล่า
Stop ตัวเองสักครู่นะคะสรรพคุณที่ดูโอ้อวดเกินจริง จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน แรกๆที่ใช้อาจจะสวยจริงใสจริง แต่ผลกระทบที่ตามมานั้นน่ากลัวมากๆ เช่น สารประหลอดทำให้เกิดผื่นแดงหน้าดำคล้ำไหม้สเตียรอยด์เกิดเป็นด่างคล้ำ และอาจมีสิวขึ้นตามใบหน้าเป็นต้นค่ะ
ก่อนซื้อสินค้ารู้ไว้ใช่ว่าซื้อจากร้านค้าที่มีหลักแหล่งมีผู้รับผิดชอบที่เชื่อถือได้ มีฉลากภาษาไทยระบุวันเดือนปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุชัดเจน มีเลขที่จดแจ้งหรือเครื่องหมาย อย. สินค้าอยู่ในสภาพดี ไม่แตก ไม่รั่ว ไม่เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคำโฆษณาเกินจริง เช่นคำว่าพิเศษ อัศจรรย์ หรือเห็นผลภายใน สามวัน เจ็ดวันค่ะ